สวัสดีครับ นี่จะมาปั่นน้ำแคนตาลูปนะครับผม อ่า ก็มีผงแคนตาลูปนะครับ สองร้อย อ่า กรัมนะครับ แต่ผมใช้ถังตวงเป็นมิลลิลิตรนะครับ สองร้อย มิลลิลิตรก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ครีม ครีมเทียม สามร้อย นะครับ พร้อมเกลือ สามช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมอยู่ที่ เจ็ดร้อย มิลลิลิตรนะครับ พร้อมหัวเชื้อกลิ่นแคนตาลูป สามซีซีนะครับผม เดี๋ยวน้ำแข็งจะเป็น หกกิโลนะครับ ปั่นสองสูตรนะครับผม เดี๋ยวมาปั่นกันนะครับ วิธีการปั่นก็ ไม่ต่างกันนะครับ คล้ายๆกันเหมือนกับทุกสูตรนะครับ แต่มันจะมีเป็นบางสูตรนะครับผมที่ปั่นนานหน่อย หรือว่าปั่นเร็วหน่อยนะครับผม หรือว่าใส่มากใส่น้อยนะครับ บางสูตรอาจจะเพิ่มน้ำเชื่อม บางสูตรอาจจะเพิ่มกลิ่น หรือว่าเพิ่มผงนะครับผม บางสูตรก็เพิ่มครีมนะครับ เพื่อที่จะให้มันมีความมันเยอะเพิ่มขึ้นนะครับ มันจะมีเป็นบาง บางน้ำ บางน้ำนะครับผม เหมือนอย่างกับนมสดนี่ก็จะเพิ่มอะไรนมขึ้นนะครับ ก่อนสักสองขึ้นก่อนสักสองทีนะครับผม แล้วก็ปั่นยาว ใช้เวลาปั่นไม่กี่วินาทีนะครับผม สีจะสดกว่านี้นะครับ ไอความเย็น สีมันจะสดกว่านี้ เพราะว่าเป็นกล้องมันจะออก สีขาวขาว ความจริงมันจะเขียวเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราเราให้ดูความละเอียดนะครับผม กล้องมันก็ นี่นะครับ ใช้กล้องที่ราคาถูกนะครับ กล้องมือถือ ครับผมเดี๋ยวไปปั่นน้ำ อ่า ชาเย็นกันต่อนะครับ